เรากำลัง road trip กันนะคะ ไปเซโดนาแต่ว่าเราจะแวะเวกัสก่อนค่ะ
บิน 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 บินนาตาชาบินตาม
ใส่
ฉี่แน่เลยนาตาชาฉี่ปะคะ
อุ้ยปลาอึค่ะ ปลาอึอยู่ข้างหลัง
Dancing Noodle นะครับ เอาใหม่นะ สิปูนาตาชาก่อนนะคะ
ว้าว
เอานาตาชา look at that.
ว้าว
นาตาชามารับพลังนะคะ เป็นโบสถ์ซึ่งอยู่บนเขาคือวิวสวยมาก โคตรเท่เลยอะ